อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋า วันนี้แม่บ้านค่ะพี่ พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า อี พี ที่หนึ่งหกศูนย์กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า อี พี หนึ่งหกศูนย์นะคะพี่มีพระให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดค่ะ เหรียญรัชกาลที่เก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญทรงผนวดค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ เหรียญแอปเปิลนะคะพี่จ๋าพ่อสุดวัดกาหลงสามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วค่ะพี่ ปิดตาเนื้อตะกั่วพร้อมเลี่ยมนะคะจะเป็นการเลี่ยมเปิดโชว์เนื้อหาด้านหน้าค่ะพี่ ด้านหลังมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครึ่งซีกค่ะพี่ หล่อพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นการหล่อครึ่งซีกหมายเลขสี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินครึ่งซีกสามร้อยบาทหมายเลขสี่ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญชินราชหลวงพ่อเรกค่ะ พระอาจารย์ดิเรกนะคะพี่จ๋าเหรียญชินราชค่ะพี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่เหรียญพระอาจารย์ต้อมค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงค่ะ เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงค่ะพี่ด้านหลังมีร่องรอยการตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ อาจารย์ต้อมค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อสามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดปีสองสี่ค่ะพี่ ปู่ทวดเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดปีสองสี่หมายเลขเจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่ หมายเลขที่เจ็ดแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทปู่ทวดปีสองสี่ค่ะ หมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบหูเชื่อมนะคะพี่ พ่ออีสองสี่เจ็ดสามค่ะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อมหมายเลขแปดค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหลวงพ่ออีค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่เหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ ปู่หมุนวัดบ้านจานมาในเลี่ยมค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะพี่จ๋าปู่หมุนพร้อมการเลี่ยมสามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนค่ะพี่ กิ่งปู่หมุนพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าองค์สีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่ พระกิ่งหลวงปู่หมุนพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่จ๋า กิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนค่ะพี่ มาในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงปู่หมุนค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบนะคะพี่ สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขสิบสองเป็นสมเด็จองค์สีดำพิมพ์สองหน้าเกศทะลุซุ้มค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์เกศทะลุซุ้มหมายเลขสิบสองค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพนะคะพี่หมายเลขสิบสามเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพหมายเลขสิบสามค่ะ หมายเลขสิบสี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบห้า สามร้อยบาทนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า หมายเลขสิบห้าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ สิบหกเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตค่ะ วัดเกตเก่าๆนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่ เป็นพระหูยานค่ะพี่จ๋าหูยานเนื้อชินเก่าๆค่ะ พระหูยานหมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบแปดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่วค่ะ หลวงพ่อเนียมนะคะพี่จ๋าพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อไปบ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพานค่ะพี่ นั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าต่อโค้ดค่ะ หมายเลขสิบเก้าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่ ด้านหลังมีการตอกหมายเลขนะคะพี่จ๋าสองศูนย์หกค่ะปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดหลวงพ่อคูณนั่งพานค่ะพี่จ๋าพ่อคูณปริสุทโธสามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋านั่งพานหลวงปู่ทิมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ ปู่ทิมนั่งพานปีหนึ่งแปดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทกันไปเลยค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะ อ่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าเนื้อทองผสมหลังยันค่ะพี่ ปิดตาเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ ด้านหลังมีอักขระลายยันแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทจ้ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่จ๋าพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า อ่ะหมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อพิมพ์นาคปรกนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโบยวัดมะนาวค่ะ หล่อเนื้อทองผสมพิมพ์นาคปรกเก่าๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ ลีลานะคะพี่จ๋าเม็ดขนุนค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทนะคะพี่พระลีลาเม็ดขนุนค่ะ หมายเลขที่ ยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋ายี่สิบห้าเป็นเสมาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ ด้านหลังเป็นยันสี่ค่ะพี่จ๋าสองสี่หกเจ็ดค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่มาเก่าๆนะคะพี่จ๋า พระรอดเนื้อดินสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่พระรอดเนื้อดินหมายเลขยี่สิบหกค่ะอ่ะยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่สา เหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่พ่อจงวัดหน้าต่างนอกสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่พ่อจงกันภัยนะคะ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจงค่ะพี่ หล่อพ่อจงพิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์สองหน้านะคะพี่จ๋า ด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อจงหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ ยี่สิบเก้าเป็นพระวัดพลับค่ะพี่จ๋าวัดพลับเนื้อเก่าๆมันๆองค์เล็กหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ พระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่ สามร้อยบาทพระวัดพลับหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ สามสิบ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟค่ะพี่ รูปหล่อเก่าๆนะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินวัดป่ามะไฟสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบค่ะ อ่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งหกศูนย์ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า